ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ชั่วโมงไปแล้วนะครับ ในรายการนะครับ รายการ The Water TV นะครับ ก็จะเล่นเกมนะครับผม เกมแรกในวันนี้นะครับ จะเป็นเกมอะไรไม่รู้นะครับอ่านไม่ออก <laughs> ก็นำมาเล่นกันเลยครับผม รอแป๊บนึง เดี๋ยวมา เข้ามากันแล้วนะครับในเกมนะ ในเกมไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นอย่างเงี้ยตลอด ก็นะวันนี้นะครับผมจะไปแข่งรถดีไหม แข่งรถไปยิงคนเดียวเอาผมว่าไปแข่งรถนะ <coughs> แข่งรถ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 เอารถแข่งมา รถแข่งของผมนะครับจะเป็นรถ4x4นะครับ แต่ไม่ใช่4x4แบบอันนี้คัสตัดนะ เป็น4x4บินได้แถมมีติดบีมไหมเอ้ยแถมมีติดอะไรวะเรียกว่าไง อะไรวะ <coughs> บิง ติดบิง แป๊บ โอ้ย ไม่มีเพลงนะครับ ตอนนี้ผมปิดเพลง แป๊บ แป๊บหนึ่ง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 กำลังเข้าห้อง กำลังเข้าห้องแป๊บหนึ่งนะครับ ห้องสองคนนะ เข้ามาสามคน ใช่ พร้อมไปเลย พร้อมไปแล้วนะครับผมก็จะเล่นกี่คนก็ได้นะครับ รถแข่งเนี่ยไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเล่นครบ8คนนะครับ ก็เล่นได้คนก็เล่นไปนะครับผม โอ้ยรีบหน่อยดิ รีบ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  รีบแน่ๆรีบ รีบนะรีบนะครับรีบนะครับ โอ้ยอ๋อ มาแล้ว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 ผมจะไม่พูดอะไรมากนะแป๊บหนึ่ง ผมเล่นเกมผมจะไม่ค่อยพูดอะไรมากนะครับผมก็ดูดูกันเอานะครับผมหรือว่าผมจะพูดก็ได้นะผมพูด โอ้ยด่านนี้แล้วว้าย ใครจะผ่านวะเนี่ยโอ้โหรถผมรถบินได้ไม่เป็นไรรถผมรถบินได้ รถบินได้มันช่างยังได้เปรียบนะครับผมรถบินได้นะครับผมเป็นรถบินได้เหมือนกัน ไป3 2 1 0เอาให้ศูนย์เลยแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกูตรงนี้อีกแล้ว ตรงนี้อีกแล้วนะครับเลี้ยวตรงนี้อีกแล้วแป๊บนึง ไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้เนาะ ติดวิ่งไม่ได้ตอนเนี้ย โอ้ย แล้วก็กูแล้วแล้วแล้ว ติดวิ่งไม่ได้นะตอนนี้ มันขับยากนะรถ เฮ้ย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 แม่จะออกแม่จะออกจะเข้าไป เอาแกเอาแกชอบมาติด ที่ห้า ยังไม่ไกล ไม่ไกลไม่ไกลเท่าไหร่ ก็บีมเลยเอ้ย มุมกล้องยากมากนะตอนนี้ ก็นะครับสำหรับนะเกมนี้นะเป็นเกมฟรีใน Play Store นะครับผม ไม่ได้ดูทางเลยว่าไปทางไหน ไม่ดูทางว่าไปทางไหนนะครับโอ้ยแล้ว โอ้ย ก็รถผมเป็นรถบินได้นะข้ามทางนี้ได้สบาย ชี้สวย เย่กลับแล้ว ยูฮู ไปไม่ได้ เย้ชนะแล้ว ชนะแล้วชนะแล้ว ชนะไอดิวแทนนะครับ เกมนี้นานโคตรๆก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับ